จ้า สวัสดีครับเพื่อนๆจากหายหน้าหายตาไปหลายวันนะครับ วันนี้จะมาคุยเรื่องของวิชาโปรโมทนี่เพื่อนๆครับนะต้องฟังเลยวิชาโปรโมทของผมบอกได้เลยว่าเด็ดขาดนะครับนะเด็ดเดี่ยวแล้วก็บอกได้ยิงตรงโดยที่ไม่มีใครมาบอก วันนี้มาเผยความลับนี่ก่อนที่จะรู้ความลับ3อย่างเพื่อนๆต้องกดนะครับนะกดหัวใจนะครับนะกดคอมเมนต์กด บันทึกนะกดแชร์นะทำให้ครบทุกตุ้มนะครับนะเพื่อนๆเอาละนี่เอาละมาเจอกันเลยครับผมเพื่อนๆมาเจอกันในเรื่องของ3หัวข้อนะครับนะโปรโมททำให้ตัวเราเองนะครับนะเป็นมือโปรนะครับนะเป็นเบอร์หนึ่งของออนไลน์ว้าวนะอย่างที่หนึ่งเลยครับเพื่อนๆสิ่งที่สำคัญที่สุดที่ผมบอกว่ามันเป็นวิชาที่โปรโมทรู้ไหมว่าสิ่งที่สำคัญที่สุดนะเพื่อนๆคนไหน คนไหนคนไหนคนไหนไม่ถ่ายรูปนะครับไม่ทำรูปโปรไฟล์ของตัวเองให้ชัดเจนนะครับนะจะพลาดมากๆเลยรูปเรานะครับนะต้องชัดเจน การทำโปรไฟล์เนี่ยต้องชัดนะครับนะชัดอย่างชัดเลย อย่างที่สองนะอย่างที่สองครับเพื่อนๆอย่างที่สองชื่อนะครับนะชื่อเนี่ยต้องบอกให้ชัดเจนว่าชื่อเราชื่ออะไรและเป้าหมายของเราจะทำอะไรนะครับนะเราลองดูนะครับว่าสิ่งที่สำคัญที่สุดก็คือเช่นสมมุติว่าผมยกตัวอย่างนะครับตากบนะครับนะตากบนะตากบสอนสร้างแบรนด์เพื่อนๆต้องเห็นชัดแบบนี้เลยก็คือผมเนี่ยพอเห็นชื่อปุ๊บอ๋อไอ้ตาเนี่ยมันสอนสร้างแบรนด์เห็นไหมชื่อมันต้องชัดและสิ่งที่สำคัญที่สุดครับอีกอย่างหนึ่งเลยเพื่อนๆถ้าไม่ใส่บอกเลยเสียโอกาสมากๆเพราะวิชาโปรโมทเนี่ยมันจะทำให้พี่ๆเพื่อนๆทุกคนเนี่ย ได้โปรโมทแบบฟรีๆเอาไหมเอาไหมเอาไหมโปรโมทแบบฟรีๆเอาไหมนะครับอย่างที่3ประวัติครับอย่าลืมใส่ถ้าไม่ใส่ประวัติผมบอกได้เลยพลาดอย่างมหันต์ประวัติก็คือเรื่องสำคัญก็คือเรื่องอะไรครับเราทำอะไรที่ไหนเมื่อไรอย่างไร ใส่ไว้ในนั้นเลยครับมันจะเป็นเรื่องที่สำคัญที่สุดผมนี่ใส่ไว้เลยสอนสร้างแบรนด์นะสอนสร้างแบรนด์และกฎจักรวาลกฎแห่งแรงดึงดูดเพื่อให้ได้เงินจากแพลตฟอร์มออนไลน์ผมส่งใส่ของผมไว้เรียบร้อยเมื่อมันจะเห็นใช่ไหมครับนะอันเนี้ยเขาเรียกวิชาโปรโมทเราไปห้องไขก็แล้วแต่เคล็ดลับเคล็ดลับถ้าวันนี้เราใส่พร้อม3อย่างพร้อมไปห้องใครเขาอ่านชื่อเราอ่านประวัติเราอ่านทุกอย่างพร้อมเพื่อนๆครับเนี่ยจะมีคนรู้จักเราเพิ่มไหมโอ้เพียบเห็นไหมฉะนั้นอย่าลืมนะครับนะสำคัญสุดก็คือ3ข้อนี้นะครับผมแล้วเจอกันนะครับนะ2 ทุ่มกับ9 โมงเช้าทุกๆวันนะครับผมบ๊ายบาย